ท่านอาจารย์
ว่าไง
ผมขอ
รูป
สักลายเป็นเสือซ่อนเล็บได้ไหมครับ
เสือซ่อนเล็บเอาเล็บก่อนได้ไหม
เอาเสือก่อนครับ
เอาเสือก่อนนะเล็บก็เอาทีหลัง
ครับ
เริ่ม เสือลายกี่ลาย
20 ลายครับ
20 ลายนะ เสร็จ แล้ว
ขอเปลี่ยนเป็นเล็บซ่อนเสือได้ไหมครับ
เล็บซ่อนเสือเป็นยังไงเป็นยังไง
ฮะ ก็เสือมีแต่เล็บมี
เอาแต่เล็บก็ได้ไหม
เอา
เสร็จปุ้ง เสร็จไปแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
ผมขอเป็นสักยันต์อีกได้ไหมครับ
เอามา เสาไฟฟ้า ปุ้งเสร็จเรียบร้อย พอแล้วปิดไว้เลย คลิปนานไปไม่มีใครดู ไปโอเค กูด
โอ้โห